ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับผม เมื่อนี้ก็จะมาเว้าเรื่อง การตั้งผานอีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าก็จะมีหลายคนที่ยังบ่ได้เบิ่งคลิปผมที่ผมลงไปนะครับ ก็เลยเขามาถามว่า รถมันเป๋นะครับไถแล้วมันเป๋มันเป็นอีหยังที่ครับ หนึ่งนะครับอันดับแรก เขาตั้งล้อหน้านะครับ ของผมเนี่ย ใบแรก ให้มันอยู่กลางเส้น ล้อนะครับ กลางเส้นล้อข้างขวานะครับ แล้วก็ ผานใบแรกนะครับ ใบแรกใบสองนี่ คือเริ่มต้นเฮาก่อนเฮาออกจากบ้านเฮาตั้งให้มันสูงอยู่ประมาณ10เซนนะครับแล้วเฮาค่อยมาปรับเอาอยู่หน้างานอีกเทื่อนึงนะครับ ตั้งขึ้น10เซนปุ๊บนะครับเฮาไถไปถ้ามันบัน มันเป๋ มันเป๋นะครับเห็นว่ามันขี้เมานี่ นะครับ เฮามายืนเบื้องหลังรถ ให้มันเป็นแนวเดียวกัน นะครับ เป็นแนวเดียวกันไปครับ เนี่ยครับเบื้องของผม เฮาไปเบิ่งอยู่บ้านบ่ได้เลยครับเพราะว่ามันบ่ได้จิกขี้ดิน เฮาก็ตั้งพอคร่าวๆก่อนอยู่บ้านนะครับ ตัวนี้เวลามันอยู่ซื่อ มันจะบ่คือกันกับตอนไถนะครับตอนไถ พอมันเน็กลงอีกปุ๊บ มันเน็กลงอีกบ่ขี้เมาก็สิยั่งขึ้นยั่งขึ้นปุ๊บมันก็สิเฮ็ดของผมมันสิทำมุมไปกับล้อ นะครับแล้วก็ตัวสำคัญก็สปริงนะครับ เวลามันอยู่ซื่อนี่เฮาหมุนขึ้นให้มันเด้ง ให้มันติ่งได้หน่อยของผมมันสุดเกี่ยวแล้ว นะครับ เฮาไถ ไป คือสปริงอ่ะให้มันเป็นตัวยืดหยุ่นแล้วก็เป็นตัวบังคับบักขี้เมานะครับ ถ้า สปริงมันยันขึ้นมาบ่ฮอดก็ให้ยันแขนกลางออกมานะครับหมุนแขนกลางออกหมุนแขนกลางยันออกมามันก็สิเน็ก ตัวนี้ขึ้นมันก็สิแม่มันก็สิฟูขึ้นนะแม่มันตัวกลมๆครับมันก็สิฟูขึ้นแล้วก็ ตัวนี้มันก็สิกดสปริงบักขี้เมาลงนะครับ กดสปริงขี้เมาลงตืดๆลง แล้วมันก็สิสามารถคุมบักขี้เมาอยู่ได้ บัดนี้ ถ้าไถไปแล้วมันยัง อิหยังก็ล่ะมันยังบ่เข้าอยู่มันสิมีดินสองประเภทนะครับที่บ่เข้าคือเอานาดินออก พวกที่เอานาดินออกพวกปั้นคันแท้ปีไก่ จังซี่นะครับกับดินไข่ปูจังซี่มันสิไถยากนะครับ มันสิเอา ไถบ่เข้าเลยเหรอครับมันเป๋นะครับเดี๋ยวผมสิไถให้เบิ่งว่าของผมมันเป็นจังไดมันสิเป๋บ่ มันก็มี นอกจากดินทรายนะครับมันยังสิบ่เป๋อันนี้มันเป็นดินขี้มอดมันก็มีเป๋แน่นะครับ เดี๋ยวผมสิไถให้เบิ่งนะครับของผม นะครับ มันเป็นดินจั่งใดล่ะครับ ดินขี้มอดไถยากนะครับ ผานกะคมคักอยู่เด้พี่น้อง ผานนี่คือแบบคมคักเนาะ โอ้ ไม้มันป่า ออยไฟ แม่มันนี่ โอ้ ไปออยไฟพอดีเลยนี่ คมคักอยู่ครับ ผานก็ได้ โอ้ งามเด้อ นะครับ เนี่ย กับ <laughs> มีคนถามว่า ไฮ่นาก็สี่เหลี่ยมมณฑล แต่ว่าไถมาแล้ว มันเป็นหยังคือเสี้ยวข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งคือยังใหญ่ๆ อยู่นะครับ เฮาเหลียวเบิ่งคือจั่งมันมณฑล มันคือจั่งมันสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ แต่ว่ามันก็บ่นั่นดอกครับ ก็อาศัยกิน กินไปแล้วก็เฮาก็แล่นกลบขึ้นมาพอดีกับการได้กลบร่องนะครับ นะครับ เบิ่งแนวผานแนวขี้เมานะครับ ตอนนี้คือบ่ได้เฮ็ดหยังมัน คือไถมาแล้วมาจอดเลยนะครับ นี่ขี้เมา สำหรับผู้ใดที่ซื้อผานมาใหม่นะครับ เปลี่ยนผานใหม่ก็ ถ้าเทื่อบ่มั่นใจในตัวผานก็เอาไปลงกลึงก่อนนะครับ ซื้อมาปุ๊บเอาไปลงกลึงก่อน อย่าฟ้าวเอามาบ้านนะครับ ไปให้เขาคัดให้ ไปให้เขาคัดทางหลังให้ คัดแก้ม แก้มตัวนี้มันออกนะครับ มันก็จะคม แล้วมันก็จะคมแบบนั้นตลอดไปจนกว่ามันจะเบิดนะครับ เพราะว่ามันกิน มันก็จะกินเสมอกันดินนะครับ <coughs> มันกินเสมอกัน หิวน้ำแล้วพี่น้อง นา 16 ไร่ 16 ไร่ผมสิไถแล้วบ่มื้อนี้ มื้อแลงก็ต้องได้ฟ้าวกลับไปเฮ็ดเพนียดส่งลูกค้าอีกนะครับ รู้บ่ครับเป็นหยังคนคือมักไถเบิก ไถเบิกก็คือจั่งผมกำลังไถอยู่ตอนเนี้ย มาแล้วตรงกลางนะครับ ไฮ่นามันงานใหญ่จั่งซี้ บางทีเฮาก็คาดการณ์บ่ได้ว่า เฮาไถกลบอะ เฮาจะเริ่มต้นตรงกลางบ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเฮาไถกลบ กลบตรงซื่อนี่ แล้วก็แล่นไปซื่อนี่ แล่นกลับคืนซื่อนี่ แล้วฝั่งนี้มันสิเหลือ เราสิได้ถอยแหกไกลนะครับ คนก็เลยบ่ค่อยอยากไถกลบ ส่วนมากคนสิไถเบิก ก็สิเป็นฮ่องอยู่กลาง แล้วก็นำมุม มุมมันแท้นะครับ แต่อันนี้ผมก็ต้อง คือผมต้องไถสลับของนาทุกไฮ่นะครับ เขาเจ้าไถกลบผมก็ไถเบิก เขาเจ้าไถเบิกผมก็ไถกลบนะครับ เบิกก็คือสาดออกข้างคันแท นี่เบิกซี้ล่ะ มาแล้วอยู่กลางนะครับ ครับ สำหรับคลิปที่ตั้งผานน่ะก็ ผมก็ลงไว้หลายคลิปอยู่พี่น้องนะครับ มันก็แนวเดิมๆ เก่าๆ นะครับ ผมก็จักสิว่าจั่งใด เว้าหลายก็ สิว่าอีกเพราะว่าส่วนมากคลิปผมก็มีแต่คลิปเว้านะครับคลิปเว้าเป็นส่วนหลาย คลิปพูด นะครับ ก็เข้าไปเบิ่งนะครับสำหรับมือใหม่ก็ของผมแน่ของผู้อื่นแน่นะครับมันมีคนบอก อยู่หลายนะครับใน YouTube เราก็ไปคอยศึกษาเบิ่งนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเฮ็ดงานก่อนนะครับ ได้ก็ฝากติดตามฝากรับชมคลิปช่างปั๊กหนองคายด้วยครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม